เอ้ย
ไหนมันชักกระตุกไงนะ โนโน่ครับ พี่โนโน่ครับ มันชักกระตุกยังไงครับ
จะมาดู
นั่นมันชักกระตุกไม่ใช่ชักกระตุง
อุ้ย อุ้ยปลาหมึก
Hi, chào tất cả các bạn.
แม่อย่าเพิ่งถ่ายรูป
ทำไมล่ะ
แม่พอแล้ว
ทำไมครับ
จะลูกการ์ตูน
ก็ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
Đây cho các bạn xem. Đây là
ทะเลก็กว้างมาก
Ở Vũng Tàu.
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะชุมผู้ชม
ฝากอะไรนะ
สวัสดีค่ะชุมผู้ชม
ฝากอะไรด้วย
ฝากแอปช้อปปิ้งลาซาด้าด้วย
ฝากกดไลค์นะ
สับถั่วด้วย
ฝากกดไลค์
กดแลแล้วก็ดิ่งนี่นะ
กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะ กดแชร์ด้วยไหม
Thoi thóp này các bạn.
อ่ะพูดดังๆ ท่าน
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดิ่งด้วยนะ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
Rất là yếu rồi.